จริงขึ้นมา วันนี้ที่เราภูมิใจ วันนี้ที่เราทำได้
วันที่คนไทยต้องส่งกำลังใจให้กันและกัน ส่งต่อกำลังใจเพื่อคนไทยแข็งแรงประเทศไทยแข็งแรงการกีฬาแห่งประเทศไทย
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราเนี่ยเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย
ครั้งแรกดรีมี่ชานมไข่มุก 3 in 1 สไตล์ไต้หวัน
แค่เทซองไข่มุกลงในน้ำร้อนจากนั้นก็เทผงชาและทำให้ไข่มุกเวียนหัวนิดหน่อยใส่น้ำแข็งแค่นี้ก็จะได้ชานมไข่มุกสไตล์ไต้หวันดรีมี่ชานมไข่มุกพร้อมชงชงง่ายหายาก
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทางใส่ใจมากกว่าที่เห็น
โปรตีนดีๆกินได้ทุกวันกินไข่ต้มซีพี โปรตีนดีๆกินได้ทุกวันกินไข่ต้มซีพี
ไข่ต้มซีพีทุกวันจัดเลย
การกีฬาแห่งประเทศไทย
ความพยายามอยู่ที่นี่ แล้วความสำเร็จอยู่ที่ไหนน่ะเหรอ มันก็อยู่ตรงที่เราได้พยายามนี่แหละ ทำเต็มที่นี่แหละสปิริต
สมัครบางจากกรีนไมล์อัพเวลไลฟ์ให้สุดแรง อัพส่วนลดแลกได้ฟินช็อปเที่ยวกินบิวกินจัดให้โอน point ให้กันก็ดีโอนข้ามแอปก็ได้บางจากกรีนไมล์อัพเวลไลฟ์ให้สุดแรงสมัครเลยนะ
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราเนี่ยเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย
กินอะไรดี
ต้องกินอะไรดีๆ
นี่เลยครั้งแรกของ CP Feed It ไส้กรอกและโบโลน่า โปรตีนสูง ไขมันทั้งหมดลดลง
ชีวิตแบบไหนก็เลือก CP Feed It
เบเบ้เลือก CP Feed It
จริงขึ้นมา วันนี้ที่เราภูมิใจ วันนี้ที่เราทำได้
คุณทั้ง10ท่าน10รางวัลในช่วงนี้ด้วยค่ะ
จริงขึ้นมา วันนี้ที่เราภูมิใจ วันนี้ที่เราทำได้ เกียรติยศและศักดิ์ศรี
วันที่คนไทยต้องส่งกำลังใจให้กันและกัน ส่งต่อกำลังใจเพื่อคนไทยแข็งแรงประเทศไทยแข็งแรงการกีฬาแห่งประเทศไทย
กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะฝัน กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมสนับสนุนความฝันกีฬาไทย
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไงเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย
ครั้งแรก Dreamy ชานมไข่มุก 3 in 1 สไตล์ไต้หวัน
แค่เทซองไข่มุกลงในน้ำร้อน จากนั้นก็เทผงชาและทำให้ไข่มุกเวียนหัวนิดหน่อย ใส่น้ำแข็ง แค่เนี้ยก็จะได้ชานมไข่มุกสไตล์ไต้หวัน Dreamy ชานมไข่มุกพร้อมชงชงง่ายหายาก
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
โปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพีโปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี
ไข่ต้มซีพีทุกวัน จัดเลย
การกีฬาแห่งประเทศไทย
ความพยายามอยู่ที่นี่ แล้วความสำเร็จอยู่ที่ไหนน่ะเหรอ มันก็อยู่ตรงที่เราได้พยายามนี่แหละ ทำเต็มที่นี่แหละสปิริต
สมัครบางจากกรีนไมล์ up level life ให้สุดแรง up ส่วนลดแลกได้ฟินช็อปเที่ยวกินบิวกินจัดให้ โอน point ให้กันก็ดี โอนข้ามแอปก็ได้ บางจากกรีนไมล์ up level life ให้สุดแรง สมัครเลยนะ
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไงเชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย
กินอะไรดี
ต้องกินอะไรดีๆ
นี่เลยครั้งแรกของ CP Feed It ไส้กรอกและโบโลน่า โปรตีนสูง ไขมันทั้งหมดลดลง
ชีวิตแบบไหนก็เลือก CP Feed It
เบเบ้เลือก CP Feed It
ขึ้นมา วันนี้ที่เราภูมิใจ วันนี้ที่เราภูมิใจ
กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะฝัน กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมสนับสนุนความฝันกีฬาไทย
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไงเชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย
ครั้งแรกดรีมี่ชานมไข่มุก 3 in 1 สไตล์ไต้หวัน
แค่เทซองไข่มุกลงในน้ำร้อน จากนั้นก็เทผงชาและทำให้ไข่มุกเวียนหัวนิดหน่อย ใส่น้ำแข็ง แค่เนี้ยก็จะได้ชานมไข่มุกสไตล์ไต้หวันดรีมี่ชานมไข่มุกพร้อมชงชงง่ายหายาก
M150 10 10 10 10 สูตรน้ำผึ้ง10 บาท 10 10 10 10 ขวดใหญ่ 10 บาทใหม่ M150 สูตรน้ำผึ้ง
ถูกใจ
150 มิลลิลิตร 10 บาทเท่านั้น
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
โปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพีโปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี
ไข่ต้มซีพีทุกวัน จัดเลย
King Power Click and Collect เที่ยวสนุกช็อปสบาย เที่ยวสบายใจช็อปและรับของง่าย ได้ทั้งขาเข้าและขาออก อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ จนถึง 2 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนออกเดินทางช็อปคุ้มชัวร์สินค้า duty free พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษ มีของให้ช็อปเพียบ แบรนด์ดังที่มากกว่าเดิม และสินค้า Travel Exclusive ที่หาไม่ได้จากที่อื่น ไปช็อปกันเยอะๆเลย กับ King Power Click and Collect
ความพยายามอยู่ที่นี่ แล้วความสำเร็จอยู่ที่ไหนน่ะเหรอ มันก็อยู่ตรงที่เราได้พยายามนี่แหละ ทำเต็มที่นี่แหละสปิริต
สมัครบางจาก Green Miles Up Level Life ให้สุดแรง อัพส่วนลดแลกได้ฟินช็อปเที่ยวกินบิวกินจัดให้ โอน point ให้กันก็ดี โอนข้ามแอปก็ได้ บางจาก Green Miles Up Level Life ให้สุดแรง สมัครเลยนะ
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไงเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย
กินอะไรดี
ต้องกินอะไรดีๆ
นี่เลยครั้งแรกของ CP Feed It ไส้กรอกและโบโลน่า โปรตีนสูง ไขมันทั้งหมดลดลง
ชีวิตแบบไหนก็เลือก CP Feed It
เบเบ้เลือก CP Feed It
ขึ้นมา วันนี้ที่เราภูมิใจ ขึ้นมา วันนี้ที่เราภูมิใจ วันนี้
วันที่คนไทยต้องส่งกำลังใจให้กันและกัน ส่งต่อกำลังใจเพื่อคนไทยแข็งแรงประเทศไทยแข็งแรงการกีฬาแห่งประเทศไทย
กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะฝันกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมสนับสนุนความฝันกีฬาไทย
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไงเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย
ครั้งแรกดรีมี่ชานมไข่มุก 3 in 1 สไตล์ไต้หวัน
แค่เทซองไข่มุกลงในน้ำร้อน จากนั้นก็เทผงชาและทำให้ไข่มุกเวียนหัวนิดหน่อย ใส่น้ำแข็ง แค่เนี้ยก็จะได้ชานมไข่มุกสไตล์ไต้หวัน Dreamy ชานมไข่มุกพร้อมชงชงง่ายหายาก
M150 10 10 10 10 สูตรน้ำผึ้ง10 บาท 10 10 10 10 ขวดใหญ่ 10 บาทใหม่ M150
สูตรน้ำผึ้งถูกใจ
150 มิลลิลิตร 10 บาทเท่านั้น
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
โปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี โปรตีนดีๆกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี
ไข่ต้มซีพีทุกวัน จัดเลย
King Power Click and Collect เที่ยวสนุกช็อปสบาย เที่ยวสบายใจช็อปและรับของง่าย ได้ทั้งขาเข้าและขาออก อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ จนถึง 2 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนออกเดินทางช็อปคุ้มชัวร์สินค้า duty free พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษ มีของให้ช็อปเพียบ แบรนด์ดังที่มากกว่าเดิม และสินค้า Travel Exclusive ที่หาไม่ได้จากที่อื่น ไปช็อปกันเยอะๆเลยกับ King Power Click and Collect
ความพยายามอยู่ที่นี่ แล้วความสำเร็จอยู่ที่ไหนน่ะเหรอ มันก็อยู่ตรงที่เราได้พยายามนี่แหละ ทำเต็มที่นี่แหละสปิริต
สมัครบางจากกรีนไมล์อัพเวลไลฟ์ให้สุดแรง อัพส่วนลดแลกได้ฟินช็อปเที่ยวกินบิวกินจัดให้ โอน point ให้กันก็ดี โอนข้ามแอปก็ได้ บางจากกรีนไมล์อัพเวลไลฟ์ให้สุดแรง สมัครเลยนะ
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไงเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย
กินอะไรดี
ต้องกินอะไรดีๆ
นี่เลยครั้งแรกของ CP Feed It ไส้กรอกและโบโลน่า โปรตีนสูง ไขมันทั้งหมดลดลง
ชีวิตแบบไหนก็เลือก CP Feed It
เบเบ้เลือก CP Feed It
จริงขึ้นมา วันนี้ที่เราภูมิใจ